สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งครับหลังจากที่ผมหายไป นานเลยนะครับเพราะว่า ค่อนข้างยุ่งนะครับทำหลายอย่างนะครับทำงานประจำด้วยถ่ายรูปขายด้วยแล้วก็ติดล็อกดาวน์ด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาออกมาขับรถเล่นเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ส่วนใครที่ตาม Facebook ผมอยู่ก็จะรู้ว่า ชีวิตประจำวันผมเป็นยังไงนะครับไม่ค่อยว่างเลย ทีนี้เนี่ยมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องที่ว่าเราควรจะใช้หัวนะครับ ในการเข้าโค้ง ไอ้คำว่าใช้หัวในที่นี้หมายความว่ายังไงนะครับอย่างแรกเลยคำนวณก่อนนะครับ เฮ้ยรายได้ยัง ใช้ความเร็วมากเกินไปป่ะ เกียร์ถูกป่ะ ไม่ต่ำเกินไปไม่สูงเกินไปนะครับมีแรงเข้าโค้งออกโค้งนะครับ ใช้เบรกหรือป่ะ ไม่กำคลัตช์นะครับไม่กำคลัตช์สติต้องมีนะครับสติต้องมีลูกนะครับห้ามกำคลัตช์สติต้องมีใช้หัวนะครับ ทีนี้เนี่ยคิดละ ต่อไป ทีนี้จะเป็นการใช้หัวจริงๆแล้วก็คือหันหน้าเนี่ยหันหัวเนี่ยเข้าไปในโค้งนะครับ เพราะว่าอะไร ผมเห็นนะครับหลายๆคนที่แท็กผม นะครับไปดูพวกคลิปแหกโค้งอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยถามว่าพี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนนี้ขี่ไปไม่พักรถเลย นะครับไม่เข้าโค้งเลย ตรงเดไปแหกโค้งเลยมันเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกเลยจับคลัตช์อย่างที่สองมองตรงที่เราจะไปแหก นะครับหัวไม่หันหัวนิ่งเลยนะครับ มาถึงได้แหกไง ทีนี้เนี่ย ทำไมเราถึงต้องหันหัวเข้าไปหาทางแหกโค้งเพราะว่ามันจะเป็นการบังคับให้เราหันหน้าหันสายตาไปหาทางออกโค้งนะครับ ซึ่งร่างกายของคนเราเนี่ย มันพูดยังไงดี มันทำงานเกี่ยวเนื่องกันนะถ้าเกิดเรามองตรงไหนเราก็จะพาร่างกายเราไปตรงนั้นอย่างเช่นเวลาเราเดินนะครับ เรามองทางที่เราจะไปไหม ถ้าเราไม่มองทางที่เราจะไปเราจะไปถูกปะ ถูกไหม นี่เดินนะนี่เดินไม่ได้ขับรถ นี่คือ basic สุดๆเลย basic สุดนะครับ ขับรถก็เหมือนกันทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์ นะครับให้เรามองไปตรงสุดลูกหูลูกตาหรือสุดสายตาเราอะเราใหญ่ไปตรงไหนก็มองไปตรงนั้นนะตรงที่สุดสายตาแล้วก็มองไปเรื่อยๆมองไกลนะครับ ถ้ามองใกล้เป็นไง ถ้าเกิดเรามองไกลเป็นไงรู้สึกว่าทุกอย่างมันช้าลงเราควบคุมได้มองใกล้เป็นไงโอ้โหแม่งทุกอย่างแม่งไวมากเลยถนนแม่งเคลื่อนที่เป็นเส้นเลยเว้ย มองอะไรไม่ทันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองไกลๆครับหันหัวเนี่ยมองออกไปไกลๆนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถคำนวณนะครับ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าได้เรามองไกลเรามองเห็นล่วงหน้าไปไกลเลยนะครับ เราคำนวณได้ว่าอ๋อตรงนู้นโค้งนะครับทำไงเตรียมตัวเข้าโค้งแต่งตัวเบรกอะไรก็ว่าไปนะครับ ทำให้เรามีเวลาคิดทันถ้าเกิดเรามองทัน มองทันทำไงถึงจะมองทันก็มองออกไปไกลๆอย่ามองใกล้นะครับ ทำยังไงจะมองไกลได้ก็หันหัวเนี่ยหันไปหาทางออกโค้งไกลๆนู่นน่ะ นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยผมจะย้อนกลับมาพูดว่าทำยังไงเราถึงจะหันหัวไปหาทางออกโค้งได้อย่างถูกต้องตลอดเวลา นะครับทีนี้ผมก็จะยกเอาคำว่า muscle memory ออกมาพูดอีกครั้งนะครับ ก็คือเราต้องฝึก เราไม่ฝึกแต่ร่างกายมันจำไม่ได้หรอกมันไม่เป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะต้องตั้งสติหน่อย ต้องตั้งสติเฮ้ยต้องมอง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 ไกลๆนะครับ แล้วมันก็จะชินไปเองนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่า มันหัด กับการขับ ไม่ได้นะครับ มันมีรถสวนมามันอันตรายคุณไม่มีความมั่นใจ ไปหัดวนกรวยในลานจอดรถนะครับไอ้ที่ที่คนมันบอกว่าแม่งใช้ไม่ได้จริงหรอกนั่นแหละ เขาหัดกันมาอย่างนั้นทั้งนั้นนะครับต่างประเทศยุโรปนะครับอเมริกาอังกฤษออสเตรเลียวนกรวยทั้งนั้นครับญี่ปุ่นจีนคานา วนกรวยทั้งนั้นนะครับใช้ได้จริงนะครับ ไอ้คนที่มันตัดโค้งแล้วบอกว่าเอ้ยมันคุมรถไม่ได้ว่ะพับรถไม่ได้อะมันต้องตัดโค้งอะ แม่งกากนะครับ ไม่เคยหัดไง กระจอกนะครับ คุณดูดิ รถ chopper อะหนักๆอะ300-400 โลอะมันตัดโค้งป่ะเมื่อกี้ ไม่ตัดนะครับเขาทำไงเขามองหาทางออกโค้งนะครับแต่รถมันก็ไปอย่างนั้นของมันอ่ะ นะครับถ้าเกิดคุณมองเป็นเส้นตรง มองแค่ตรงนี้โอ๊ยตรงนี้โค้งว่ะเดี๋ยวเราจะตัดตรงไหนดีมันก็ไปตัดตรงนั้นอ่ะ นะครับ ไอ้พวกที่แหกเหมือนกันพุ่งตรงไปตรงที่แหกเพราะอะไร คุณเห็นไหม ว่าหัวมันไม่หันไปหาทางที่มันจะต้องไปเลยมันมองตรงไปหาทางที่มันจะไปแหกอ่ะมันจะไปตรงไหนมันก็ไปจบตรงนั้นอ่ะตรงที่มันมองอ่ะ นะครับ อันนี้เบสิกสุดๆเลยเรื่องการมองนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยผมยัง แสดงตัวอย่างให้ดูไม่ค่อยได้เพราะว่าโค้งมันเยอะแล้วก็การจราจรค่อนข้างติดขัดนิดนึงนะครับมีจักรยานอยู่ข้างหน้า ไม่ยอมให้ทางรถยนต์นะครับ ก็ต้องตามหลังกันไปอ่ะ ก็ถ้าเกิดให้ผมยกตัวอย่างนะครับผมมีคลิปอยู่ก็คือ ผมให้แฟนถ่ายนะครับ ตอนผมเข้าโค้ง เพราะว่าผมอยากจะดูว่า body positioning ผมถูกไหม body posture ผมถูกไหมนะครับการจัดท่าทางการมองการวางลายถูกไหมอะไรอย่างนี้นะครับ มีคนช่วยถ่ายให้ก็ดีนะครับ จะทำให้เราสามารถรู้ว่าตอนเราขับจริงๆเนี่ย เราทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะได้เก็บมาปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ มาถึงหัวโค้งเนี่ย ถ้าโค้งมันเปิดแล้วเรามองเห็นทางออกโค้งเนี่ย ถ้าเกิดผมมองเห็นนะหัวผมมันชี้ไปหาทางออกโค้งตั้งแต่ก่อนจะถึงโค้งแล้วอะ ง่ายๆเลย แล้วพอเข้าไปอยู่ในโค้งเนี่ย ผมไม่มีการแบบว่าวอกแวกหรือส่ายหัวไปมานะ ก็คือหัวผมเนี่ยจะชี้ไปหาทางออกโค้งอย่างเดียวเลย แล้วก็มองไกลต่อไปเรื่อยๆนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ย มอง ไปหาทางออกโค้งนะครับ หันหน้าไปตรงนี้เหมือนกันมองหันหน้าไปทางขวานะครับ มองหาทางออกโค้งไกลๆมองไม่เห็นรถยนต์นะครับ แล้วก็มองไม่เห็น ข้างหน้าที่จะมีโค้งด้วยนะครับ มองไกลนะครับทำให้เราสามารถประเมิน สถานการณ์นะครับภูมิประเทศ นะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ เรามีรถยนต์กำลังเบรกตรงนั้นมันโค้งพื้นมันแฉะเว้ย เราก็เบรกชะลอความเร็วนะครับเบรกถนนเปียกเบรกไงเบรกค่อยๆนะครับเบรกค่อยๆอย่ารุนแรงกับเบรกเบรกไม่ชอบคนรุนแรงนะครับ เบรกไม่ใช่พวกมาโซคิสต์นะครับ เบรกเป็นผู้หญิงนุ่มนิ่มนะครับ น่าทนุถนอม อยากให้คุณ นึกออกป่ะว่าแบบโลลินุ่มนิ่มนะครับ น่าทนุถนอมอะไรอย่างเงี้ย ให้ทำแบบนั้นกับเบรกนะครับ เนี่ยอย่างตรงนี้ปุ๊บมีรถสามคันข้างหน้าเป็นโค้งเดี๋ยวรถมันจะเบรกเราก็เตรียมตัวที่จะลดความเร็ว เห็นไหม เบรกเห็นไหมมันเบรกเราก็เตรียมตัวลดความเร็ว เราสามารถ ใช้หัวสมองเราเนี่ยประเมินสถานการณ์ได้คำนวณว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคำนวณเส้นทางนะครับคำนวณสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับแล้วเราก็จะสามารถตอบสนองกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงทีนะครับอันนี้คือการใช้หัวนะครับในการคำนวณด้วยและการใช้หัวนะครับบังคับสายตามองออกไปในทางที่เราจะไปไกลๆนะครับ ย้ำว่าไกลๆนะครับ ถ้าคุณมองใกล้ก็อย่างที่ผมบอกคุณมองใกล้ก็คือเราจะมองอะไรไม่ค่อยทันเพราะว่ายิ่งเรามองใกล้ทุกอย่างก็จะยิ่งเคลื่อนที่เร็วนะครับ มาถึงตัวเราเร็วแล้วเราไม่มองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าไกลๆที่มันกำลังจะมาถึงเราต่อไปนะครับ ถ้าเรามองไกลเนี่ยเรามองเห็นได้ทั่วเลย นึกออกปะถ้าเกิดเรามองใกล้ มุมมองมันจะแคบละเราจะเห็นใกล้ๆนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมก็คือว่าหลายคนก็จะบ่นว่าเป็นเพราะว่าหมวกกันน็อกเนี่ย มันล็อกคอไม่ให้หันหัวไปไหนมาไหนได้ หันซ้ายลำบากหันขวาลำบาก เอาไปเปลี่ยนครับซื้อใหม่นะครับ เพราะว่าสายตาของเราเนี่ยมุมมองการมองเห็นของเราเนี่ยสำคัญต่อการเคลื่อนที่มากๆนะครับ หมวกกันน็อกใช่ครับมันเป็นหมวกกันน็อกนะครับ แต่อย่าให้มันมากันการเคลื่อนไหวของคอกับหัวเรานะครับซึ่งมันอันตรายนะครับ อย่าไปเสียดมเสียดายนะครับถ้าใส่แล้วมันมีปัญหาเปลี่ยน ชีวิตเรามีค่ามากกว่าหมวกกันน็อกใบเดียวครับพูดจริงๆถ้าเกิดมันเสื่อมมันไม่พอดีนะครับ มันล็อกคอเราไม่ให้หันไปหาทางออกโค้งหรือมองไปทางไหนได้เนี่ย มันอันตรายนะครับเราอาจจะมองพลาด ไปได้หลายอย่าง มองไม่เห็นรถด้านข้างนะครับ เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยทั้งหมวกกันน็อกสำคัญมากเลยต้องเลือกให้ดีเลือกที่ใส่แล้วมันฟิตหัวไม่ล็อกคอนะครับ ทำให้เราสามารถขยับหัวเนี่ยหันไปทางไหนมาไหนได้อย่างสะดวก อันนี้โอเคนะครับถ้าเกิดมันไม่สะดวกเอาไปเปลี่ยนนะครับ ขายทิ้งก็ได้นะครับ อย่าไปเสียดายมันนะครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจคนเราเหมือนกันเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย คือเสียแค่ค่าหมวกอ่ะ 400-500 เหรียญ ถ้าเกิดซื้อมาตีสัก 12,000 13,000 แล้วกัน 13,000 บาทอะไรเงี้ย ชีวิตคุณมีค่าแค่ 13,000 บาทเหรอ เอาไปเปลี่ยนดิ ถูกปะ ขายไปซื้อใหม่ก็ได้ นะครับอย่าไปชู้ซี้นะครับ ชีวิตเราไม่ได้ราคาถูกขนาดนั้น โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็มีอะไรเอามาฝากประมาณนี้ครับก็ใครมีอะไรสงสัยอยากจะซักถามนะครับถามได้ในคอมเมนต์ด้านล่างหรือเข้าไปถามใน Facebook ก็ได้นะครับผมมีเพจใหม่นะครับ ไอ้คอฟฟี่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องขิงชาวบ้านโดยเฉพาะเลยนะครับ ใครตากระวังตัวไว้ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ